ฝันเป็นจริง
อยู่ในบ้านบ่ใครมาเข้าความฝันไผอะลูก
กะ
ในบ้านเฮานี่
อะไรล่ะ
เพิ่นอยากดังเพิ่นไปทางไกลเนาะเพิ่นเอาทางดังทางไกลดึงมา
เป็นจอมปลวก คนที่ฝันอยู่จังหวัดอุดรธานีนี่พี่น้อง
โคตรธรรมาส
นี่นะครับผม
นี่แหละมันพักคนเจ้าอยู่ เจ้าพ่อขุนหาญเจ้าปู่ขุนหาญ
ยามกลางเว็นปู่ได้มาเซาห่มเซาเงาอยู่นี่ ยามกลางคืนปู่จังไป อยู่หอห้องหอค่ำปู่เนาะกลางเว้นมาเซาห่มเซาเงา
ยางงามเลย
หลานกับมาเมื่อนี้มาขอโชคขอพรปู่
โอ้ยคนชิงลูกเด็กผู้กาย
เห็นอีกแล้วตัวเก้านั่นน่ะออกคักๆแล้ว
ฮะ
แปดเก่าเก่ายางงามเลย
899892นี่ออกคักๆเด้อ
ดำปื้อๆอยู่
โอ้ยฮะ
นี่มาเบิ้ง
นี่ครับซื้อไฟนี่ครับ
โอ้ นี่โอ้นี่โอ้นี่เห็นล่ะ
นี่แปดนี่เก้า
ข้างบนเลย
แปดแล้วเก้านี่แปด
โอ้แปดกับเก้า
แม่นเนี่ยเลาะหนาเพิ่น
เห็นบ่
แม่นจ้ะ
ตัวดำปีเลยแปดกับเก้า
เลาะ
ตัวยางชัดเลย
ฮะ
แปดกับเก้ายางชัดเลยนะ
89วีดี
89
ยางสวยเลยล่ะ
ดีแหละดังเบิดละ89
สาธุเด้อปู่เอ้ยบัดนี้นี่
ให้อ้ำนั่นล่ะ
89
เลขทูปอยู่หันกะยังก็789เนาะ
789ครับผม
โอ้ยเลขแปด
ปูมันอยากให้ครับแกชัดยางขางไม่เหล็กไหม
โอ้ชัดแจ้งบ่
นี่
แปดกับเก้ายาง
89ครับ89 89
เราเศร้าเนาะหม่องเศร้าเราเนาะ
89
แย่งใส่ไฟแย่งลุกต่ำๆ
ย่างล่วงให้เห็นย่างไฟใส่ จะมองไม่เห็น
ใส่บ่ใครเห็น
ย่างใส่จะมองไม่เห็นให้เป็นลางๆ
89
แปดกับเก้าเลย
89
เดี๋ยว
โอ้จะเป็นดังคานี่ปุ้ยบันจะเป็นบ่ แผ่นดินเดียงด่างเดียงด่างละบัน
ตัวนี้หกตัวมึงไงเนี่ยไม่พูดได้ตาดีป่ะนี่นี่ไม่เรียกว่านี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
บ่เห็นน้ำเจ้าหรอก
ฮะ ไอ้น่ะ
ก็เห็นแต่เยอะทั้งเทิงละเก้าก็แปดแปดเก้าเก้า
โอ้
เจ้าเห็นเจ้าก็จำไว้
แปดเก้ายางงามเลยว่ะ
เรียกงูอำ
89
ตัวดำปีเลย
998กับพร้อมน่ะคือ
8998โอ้ เว้ยให้ลูกให้หลานให้ผู้เพิ่น
ของแม่น
เขาฝันผู้ใดยินข่าวผู้ใดเห็น ผู้ใดมึงคลิปผู้ใดดูผู้ใดมาเนี่ยก็เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะให้อยู่ดีมีแห้ง ให้อยู่ดีมีแห้งเป็นหลัก ร่ำรวยตามมาที่หลังกันแล้วกันเด้อผู้ค่ะ
ดีเนาะ ยามกลางเว้นเพิ่นมานั่ง
เออ
เพิ่นอยู่
เนาะเดี๋ยวเบิ่ง
นี่นี่ครับผม
ปลูกเถียงหน้าไว้ล่ะเพิ่นมาอยู่
อยู่จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง
คือเฮาเห็นเฮียนไว้หลังมาอยู่ตั้งหากกันเนาะ
คันไปหาพ่อไปยามกลางคืนเด้อพ่อจังอยู่อันหอห้องหอค่ำเพิ่นว่า เป็นพ่อนั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่เพิ่นอยู่
โอ้นี่นะ
นางเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ติ สิหมู่อันบ่ต้องข่อยกินคือเพิ่นสิเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
พี่น้องผมตอนกลางคืนเนาะครับ ตอนกลางคืน89 89ชัดเจนมากเลยครับผมนี่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่เสือก็อย่าลบหลู่ครับนี่คือปาฏิหาริย์จริงปาฏิหาริย์มีจริงนะครับผม
ทั้งเทิง
เออ
เนาะ
เป็นตาเป็นจมูก
เออ นี่แหละพี่น้องเป็นรูปเป็นรูปจอมปลวกพ่นปลวกแต่ว่าเนาะครับ
แล้วพ่อเพิ่นมาอยู่
ผู้เพิ่นฝันมันเห็นเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรธานีซึ่งบ่เห็นมาก่อนนะครับพี่น้องแม้แต่ชาวบ้านอยู่นี่ก็บ่ได้สังเกตเด้นะครับ ไม่ได้สังเกตว่าจุดนี้จะมีพ่นปลวก จะมีที่ยาบ่เฒ่าอยู่นะครับบ่ได้สังเกตนะครับ แต่ว่าความฝันเป็นเรื่องจริงพี่น้องฝันเป็นจริง
เห็นชัดครับ
เออ89
89นี่
ชัดเจนมากนะครับ
มากเลยล่ะ
พุ่นชัดชัดอีหลีเด้
ชัดเจ๋ว
ชัด
งามคักปานเขียนไว้เนาะ
เออยังซ้ำ
เอายังไงซ้ำเฮาเอา
มองเพิ่น
สอไม่กี้เขียน
เย็นว่าซั่นทั่วไป
เออ ชัดเจนเลย
เพิ่นมาพักเย็น
เออคุณ89นะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นี่ซะก่อนมันฮอดกลางเว้น
เออนี่
แล้วพ่อเพิ่นว่าให้มากลางคืน
โอ้เนาะ
มาได้ตัดเลขตัวเดียว
อืม
ผมเป็น
อ่ะ
ผมเป็น8 5 9 5นี่แหละ
อากาศ
จุดนี้ล่ะ
เออเออ
บ่ทันได้ขอเบอร์
บนบ่เห็น
แต่ละ แม่น
อืมอ่ะนี่อยู่เลี้ยงไงแถวหนึ่งเห็นปะเนี่ยนะแถวแถวกลางๆนี่นะเนี่ยอันนี้นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละนี่
บ่เปลี่ยงมาท่าดีๆให้
ไอ้หกตัวเลยได้นี่
เจ้าเห็นหกตัว
หกตัวเลย
เอาบ่เห็น
ยาวเลยยาวเลยนี่
เจ้าดวงดีตัวเห็น
เจ้าเห็นหกตัว
หกตัวแล้วบ่ใส่เป็นตาเด้
ตัวไหนล่ะ
แบตเตอรี่
เนี่ยหกตัวว่าบอกหมู่
บ่เป็นบ่บอกเด้บ่ใส่เป็นตาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สิบอกหมู่นำตัวจังสิได้ฮู้หกตัวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นว่าจะมีคนถือแบตเตอรี่อยู่หั่นนะ
ฮะเห็น
เอาให้คนถือรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ยงวดนี้
สิได้เงินหลาย
ถือได้ไฟฟ้าแต่แท้แล้ว
ที่หนึ่ง
เพิ่นจะได้เพิ่น
อยากได้อยู่นี่อยากได้ไฟฟ้าเขามา
นี่เพิ่นจะเอาไฟฟ้าให้อยู่นี่ปู่เอ้ย
อยากได้เขามา
8 ต่อ 3ไป
3
เห็นคือข่อยว่า
8 3 9 9 9 8 3เอา983นะ983 983
บ่ได้เอาออกนี้บ่
เพิ่นคือว่ายัดเขาในหันเพิ่นนั่น
โอ้ยยัดเขา
ยัดเขาในเพิ่นปั้นนั่นแหม
โอ้
เออเพิ่นก็เลยปั้นถมไปเลย
ตะกี้เห็นอยู่
เพิ่นอาจสิซื้อกันทาง
พอเลขมันมีสองตัวบนกับล่างแม่นบ่
เออ
มีศีลมีธรรมเนาะ
อัน 17ที่เห็นก็อาจสิเป็นล่างหรือบนก็ได้
มีศีลมี
ได้หมดคือกัน
ถึงซาตาแล้วมาคนซื้อ
คนที่ลูก
คนศีลธรรม
นี่แหละ
เอ้ยปู่
ปูเอ้ย
หลานดันนี่น้ำเด้อ
เอาให้ได้มีไฟฟ้าเด้อปู
สาธุ
ได้ไฟฟ้า
ไฟฟ้ามาเดี๋ยว
ก็ได้เบอร์เจ้าแล้วล่ะอันได้บุญได้
มองซีเมนต์คือเฮานั่นล่ะไปปลูกหม่องอยู่หม่องเช่าแหม